สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมขออนุญาตมาแนะนำ โตโยต้า ALTIS 1.6G ปี 2020 2 คันนะครับผม นี่ ราคาน่าสนใจนะครับ 2 คันนี้นะ แซมเดินดูรอบๆคันให้ก่อนนะครับผม 2 คันนี้ รถยังไม่ได้ปรับ สภาพยังไม่เก็บงานนะครับยังว่างอยู่นะตอนนี้นะ ภายในเป็นสีดำนะครับ เครื่อง 1.6G ท็อปสุดแล้วนะครับผม แอร์แบ็ก 7 ลูกเนี่ย ความปลอดภัยแน่นๆนะครับผม นี่นะ เดิมทั้ง 2 คันนะครับ จะมีร่องรอยตามการใช้งานยังไม่เก็บงานเนาะ นี่นะ นี่ ให้ดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวแซมพาไปดู ท้ายคลิปนะว่าเก็บงานแล้วจะเป็นยังไงนะ แซมเตรียมส่งมอบอีก 1 คันนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูท้ายคลิปนะ มา เดี๋ยวบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยนะ 7631 นะครับ คันนี้เลขไมล์ 127,000 กิโลเมตรนะ ส่วน 7635 ตัวนี้เลขไมล์อยู่ 133,000 นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ 431,000 บาทนะครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับ ราคาเท่ากันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันไมล์ น้อยก่อนนะครับสำหรับกทนี้ 7631 นะ โครงสร้างเดิมๆครับ ต้องมีเก็บริ้วรอยนะครับ รอบๆคันนะ อันนี้ยังไม่เก็บงานให้ เดี๋ยวจองแล้ว เดี๋ยวปรับสภาพเก็บงานให้นะ ดูฝาก่อนนะ ฝาก็ยัง เดิมคงเดิมอยู่นะครับ ขมงเขม่ารูกลมๆคมๆนะครับ สวยงามนะครับ เล็บจิกไป นี่นะ เล็บจิกไปนะครับ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะ อยู่ครบๆเลยนะครับ ไล่มายาแนว ตรงนะครับ รูกลมๆนะ หัวน็อตสวยนะ เห็นไหมดูหัวน็อตสวย นะครับ สวยงามนะ ซอกสวย นี่สวยงามนะครับ คานไม่เงานะครับ 1R นะ เนี่ยรูกลมๆคมๆนะ หัวน็อตสวยเห็นไหม นี่ดูหัวน็อต แล้วก็ดูน็อตยึดคานหน้านี่ข้างล่างตัวนี้ที่แซมชี้นี่เห็นไหมไม่มีรอยไขนะ ส่วนพวกพุกยึดต่างๆอยู่ครบนะครับนี่สวยนะ นี่เห็นไหมเนี่ยดูดีนะ คานอะไรต่างๆสวย 1L นะครับ ฝาเดิม นะฝาเดิม โลโก้โตโยต้าก็เดิมๆนะครับ ฝาเดิมหน้าเดิมนะครับผมมาเดี๋ยวปิดฝาก่อน มา ดู คันนี้ริ้วรอยจะมากกว่าอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูอันดับแรกเลยคือ กันชนหน้าเนี่ยต้องเก็บละที่แซมเห็นนะกันชนหน้าต้องเก็บละนะครับนี่นะ ดูไปเรื่อยๆนะครับผม คันนี้ยาง ดันลอปนะครับ ยิงปี 2024 สัปดาห์ที่ 12 ปลายปีนะครับตรงชายนี้ก็ต้องเก็บนะเห็นไหมเนี่ยชาย ประตูก็ต้องเก็บนะครับรวมถึง กระจกนะครับก็ต้องเก็บนะครับผม ดูโครงสร้างกันนิดนึงนะครับโครงสร้างนะสวยนะครับโครงสร้างสวย นะครับโครงสร้างสวยนะ ดู ปึ๊บ เก็บก่อน นะครับ โอ้ย นี่นะ ประตูซอกของเขาสวยงามนะครับซอกเขาสวยนะเบาะถือว่ายังสวยอยู่นะครับไม่ขาดนะเบาะไม่ขาด มียุบเล็กน้อยย่นย่นนิดเดียวนะยังสวยอยู่แต่ว่าอัลติสเนี่ย เป็นอาการของเขาประจำรุ่นเลยคือพวงมาลัยเนี่ยลอกเห็นไหมพวงมาลัยมันจะลอกทุกคันเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ลอกทุกคันเลยนะครับผมนะ เลขไมล์คันนี้ 127,000 กิโลเมตรนะครับ ภายในก็มาตรฐานนะครับ แอร์ออโต้หน้าจอ CD USB ปกติเกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์คันนี้ กุญแจรีโมท2ชุดนะ กุญแจรีโมท2ชุดนะครับ นี่ ภายในก็ดูดีนะครับผม แล้วก็เนี่ยโครงสร้างเขาก็สวยอยู่เลยนะครับโครงสร้างของเขาสวยงามนะ นี่นะครับ ดูอันนี้มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะ แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะ นี่มีให้นะ กันชนท้ายก็ต้องเคนนะน่าจะโดนจิ้มมานะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้2จุดนะครับ ฝากระโปรงด้วยแต่เรามีใบเคลมให้หมดนะ มาดู นี่สวยนะเนี่ยสวยงามสันตะเข็บอะไรสวยงาม นะครับ เนี่ยสวยๆนะครับ เนี่ยสวยนะครับ โครงสร้างด้านใน สวยงามนะครับ แล้วก็ดู หลุมล้ออะไรนะครับ สวยนะหลุมเหลิมสวย นี่นะเดิมๆนะครับ เบาะข้างหลังถือว่ายังดูดียังสวยงามอยู่นะครับ เม็ดอาร์คเม็ดสปอตก็คมชัดนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไร นะ เพียงแต่มันจะมีริ้วรอยรอบๆคันเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยซอกประตูเขาก็สวยงามนี่ครับเห็นไหมหัวน็อตสวยนะครับ รอยอาร์คอะไรต่างๆก็อยู่ครบนี่ครบๆนะ เห็นไหม ขอบประตูเนี่ย ครบๆเลยเดิมๆนะครับ นี่นะ แอร์แบ็ก7ลูกนะครับอย่างที่แซมบอกนะถุงลม7ลูกเลยนะครับผมมา รถปี 2020 นะครับเก๋ง2ตอน125ม้า 1,600 ซีซีอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม ภาษีตอนนี้อยู่ 3,594 บาทนะครับผมมา1คันผ่านไปละ โครงสร้างมาเดิมแต่ว่ามันจะมีริ้วรอย รอบๆคันนะ เดี๋ยวจัดการเก็บงานให้นะครับมาดูอีกคันนึงไมล์ 130,000 คันนี้ เก็บงานน้อยกว่านะครับ ไม่เหมือนคันเมื่อกี้คันนี้เก็บงานน้อยแต่ไม่จะ เข้มกว่า 5,000 กิโลนะครับ 133,000 มาดู นี่สวยใช่ไหมดูกริปเลยกริปกับเลยนะครับ mark อะไรต่างๆรูกลมๆคมๆนะ นี่ไล่มาเลยไล่มา นี่เห็นไหมหัวน็อตสวยนะครับไม่ขยับ ซอกประตูอะไรสวยงามนะครับไล่มาเหมือนกันนะครับ 1R เนี่ย สวยๆเหมือนกันเลย แล้วก็เห็นไหมน็อตยึดคานพุกยึดก็อยู่ครบๆนะครับแซมลืมแจ้งไปเอาติดตั้งแต่ปี 19 โฉมใหม่จนถึงปัจจุบันเนี่ยฝาครอบเครื่องยนต์มันไม่มีให้แล้วนะ มันไม่มีให้แล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าหายแล้วแซมไม่ได้หาให้คือมันไม่มีให้มาตั้งแต่โรงงานป้ายแดงนะครับผม สวย คานเคินใช่ไหมสวยเห็นไหมเนี่ย 1L นะหัวน็อตสวยงามนะครับโลโก้โตโยต้าสวยๆนะครับผม นี่นะ คันนี้ดูดีกว่านะครับภายนอกแทบไม่มีรอยเลย ก็เดี๋ยวลอกสติกเกอร์อะไรให้นะ อันนี้รถ ยางกู๊ดเยียนะครับยางกู๊ดเยียปีอะไรเอ่ยเดี๋ยวแซมดูก่อนหาไม่เจอเลย ปี 24 เช่นกันครับสัปดาห์ที่ 14 นะครับผม มันอาจจะมืดนิดนึงนะแซมถ่ายในโกดังนะครับเนื่องจากข้างนอกตอนนี้ แดดค่อนข้างร้อนนะ แซมก็เลยขออนุญาตถ่ายใน โกดังนะครับ ภายในก็เป็นเหมือนกันนะครับพวงมาลัยเหมือนกัน ลอกเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมเนี่ยลอกหมดเลยเนี่ย ลอกหมดเลย นะครับประจำรุ่นเลยมั้งแซมถามเพื่อนๆเซลล์ที่เป็นป้ายแดงเนี่ย มันบอกเป็นเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็น defect ของเขาเนาะ ไมล์133,000นะสำหรับตัวนี้นะ มาเดี๋ยวลองดึงดู เห็นไหมสวยงามเหมือนกันเลย นะครับ ซอกประตูก็ดูดีนะเห็นไหมซอกประตูก็ดูดีเหมือนกันนะครับแอร์แบ็ก7ลูกเหมือนกันนะครับผม เบาะข้างหลังสวยงามนะครับ โครงสร้างอะไรของเขาก็สวยนะครับสวยงามนะ เนี่ยด้านท้ายไม่ต้องเก็บเลยคันนี้เหมือนไม่ต้องเก็บงานเลยนะพร้อมส่งเลย คันนี้สวยกว่าเรื่องริ้วรอยนะครับแต่เรื่องโครงสร้างเหมือนกัน เปิดท้ายดูก่อน อยู่ไหนวะ เจอละนะดู ตะเข็บอะไรก็สวยงามเหมือนกันนะครับ หัวน็อตสวยเหมือนกัน นี่ สวยงามนะ ลืมให้ดูรางน้ำนี่นะสวยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสันตะเข็บสวยงาม ครับโครงสร้างด้านในดูดี นะครับโอ้ไฟอ่อนไปนิดนึงไฟสีส้มๆ <laughs> ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้นะครับดูโอ้ข้างในสวย นี่ เห็นไหม จากโรงงานนะยาแนวต้องสีนี้จากโรงงานมันอาจจะมืดนะแต่จริงๆมันมีสีครีมนมๆนะ นี่เนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ยคันนี้ริ้วรอยแทบไม่มีเลยดูข้างๆเนี่ย เก็บงานก็คือล้างขัดสีได้เลยส่งมอบได้เลย นะครับ ดูดีดูดีนะครับดูดีนะ เนี่ยเห็นไหม รอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ นะสวยนะครับบอกเลย ซอกประตูของเขาต่างๆก็สวยแผ่นเพจ มาร์ชปี20นะครับคันนี้กุญแจ2ชุดเหมือนกันนะครับอ่ะ2คันนี้นะว่างอยู่ ไมล์127,000กับไมล์133,000ราคาเท่ากันนะครับ431,000 บาทนะครับ ทั้ง2คันนี้ราคาเท่ากันนะ คันนี้จะดูดีกว่าไมล์จะเข้มกว่า 5,000 แต่ดูดีกว่านะครับผมลองดูก็แล้วกันนะใครสนใจทักมา 0863543692 นะครับมาท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูรถที่แซมเตรียมส่งละวัน พฤหัสลูกค้าจะมารับรถแล้ว นี่ของแซมคันนี้นะอันนี้แซมเตรียมส่งละ คันนี้เลยนะนี่เตรียมส่งนะ นี่นะเนี่ย พอล้างขัดสีอะไรก็จะเงาเงาสวยๆนะครับ นี่นะสติกเกอร์อะไรลอกให้หมดแล้ว นะครับ นี่นะ เห็นไหมสวยเลยนะครับผม คันนี้ลูกค้าออนไลน์นะครับผมติดตามแซมมาต้องมี 5-6 เดือนแล้ว พอเจอรถคันนี้ก็จองออนไลน์มาเลยนะขอบคุณมากๆนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะเตรียมส่งมอบก็จะเงาเงาสวยๆแบบนี้ นะครับผมมาอีกนิดนึงขออนุญาตท้ายคลิปขออนุญาตนิดนึงเผื่อใครหากระบะ4ประตูเกียร์ออโต้อยู่ปีใหม่ๆปีสดๆแนะนำ3คันนี้นะครับเป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปี 2022 นะครับราคาน่าสนใจนะอันนี้คือก่อนที่จะปรับสภาพนะอันนี้แค่ล้างให้ดูเฉยๆนะยังไม่ลอกสติกเกอร์เดี๋ยวแซมพาไปดูคันที่ลอกสติกเกอร์ละ นะครับ เนี่ย3คันนี้ปี 22 ทั้ง 3 คันนะครับผมเลขไมล์น้อยมากเริ่มจากคันนี้นะครับ4890คันนี้ไมล์ 106,000 กิโลเมตรนะครับหน้าหล่อนะครับ4900นะคันนี้ไมล์ 94,000ส่วนคันนี้5056ไมล์129,000นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ลอกสติกเกอร์นะครับผม ราคาลืมแจ้ง 449,000 บาทนะครับ ราคาเท่ากันทุกคันนะครับ 449,000 บาทเป็นรถคัดเกรดนะ มาเดี๋ยวไปดูคันที่ลอกสติกเกอร์แล้วเป็นยังไง นี่คันนี้ครับผม เนี่ยลอกสติกเกอร์เราก็จะเลี่ยมเลย นี่เนี่ยครับนี่ลอกแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย พอลอกปุ๊บมันก็จะมีคราบกงคราบกาวแล้วก็ปั่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลอกละ เนี่ยคือลอกหล่อไหม โคตรสวยเลย เนี่ยสวยนะเห็นไหม เนี่ยคือลอกแล้ว สวยเลยนะเห็นไหม เผื่อใครสนใจหากระบะ4ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้อยู่นะ แนะนำนะครับปีใหม่มาก22ราคา 449,000 บาทนะครับผมโอเคคลิปนี้ไปแล้วทุกคนนะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะสวัสดีครับสวัสดีครับ